ณโอกาสบัดนี้อาตมาทั้งสองรูปจะแสดงพระสัทธรรมเทศนา ในปฐมสังคีติกถาเป็นปุจฉาและวิสัชนาเพื่อเป็นเครื่องโสดสงองคศรัทธาบารมี ที่บรรดาท่านนิสราธานะบอนดีทั้งหลายมีคุณโยมเต๋อและเจกิมกีเป็นประธาน พร้อมบรรดาบุตรหลานญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านที่มีความเลื่อมใสในคุณโยมคุณโยมห้อยคุณยาน้อย ที่มรณภาพไปแล้วนั้นบัดนี้ท่านทั้งหลายได้นำสรีระคือว่าศพของท่านเครื่องตั้งไว้เป็นสักการะบูชาแสดงถึงความเคารพนับถือในความดีของท่าน เป็นว่าองค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าบุคคลที่มีความกตัญญูรู้คุณ บุคคลใดทราบไว้ว่าบุคคลใดท่านทำความดีไว้กับตนแล้วสนองคุณท่านด้วยความดี อย่างนี้สมเด็จพระชินสีห์กล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นยอดของคนดี ตามคำบาลีว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาเป็นต้น รวมความว่าเวลานี้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนมีท่านเจ้าภาพเป็นประธาน พร้อมทั้งบุตรทั้งหลานและญาติมิตรประกอบกิจกองการกุศลในพระพุทธศาสนา เริ่มต้นในการในตอนแรกได้อาราธนาพระสงฆ์ในพุทธศาสนามาสวดพระอภิธรรมทั้งเจ็ดคัมภีร์ สำหรับพระอภิธรรมทั้งเจ็ดคัมภีร์นี้ก็มีอานิสงส์มากเป็นกรณีพิเศษอานิสงส์ยังมีมากเพียงใด และขอยกไว้กล่าวในเวลาปุจฉาและวิสัชนา ต่อนั้นมาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้ามีท่านเจ้าภาพเป็นประธาน ได้นิมนต์พระสงฆ์ในพุทธศาสนามาฉันภัตตาหารจัดเป็นสังฆทานทั้งสองเวลาคือทั้งเช้าและเพล หลังจากนั้นไปแล้วในตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีท่านเจ้าภาพเป็นหัวหน้า ให้มีพระธรรมเทศนาสองธรรมะคือเรื่องเทศแจงและปฐมสังคายนา เป็นการประกาศพระศาสนาเพื่อข้อวัดปฏิบัติของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายก็จัดเป็นอานิสงส์ใหญ่ เพราะว่าการให้ทำเป็นทานนี้ไซองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงตรัสว่าสัพพทานังธรรมทานังชินาติ ซึ่งแปลเป็นใจความว่าการให้ทำทำเป็นทานย่อมชนะทั้งทานทั้งปวง รวมความว่าวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทำล้วนแล้วแต่ความดี ว่าการเทศปฐมสังคายนาวันนี้จะเลือกมาเฉพาะสูตรจะขอกล่าวใจความโดยย่อ เรื่องปฐมสังคายนาเสียก่อนสำหรับการสวดต้นที่ในก็ดีพระสูตรก็ดีพระอภิธรรมปิฎกก็ดี การสวดนี้จะยกไว้ในตอนท้ายเมื่อเทศจบ ความเป็นมาในปฐมสังคายนาก็มีว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วได้ทรงประกาศพระศาสนาทั้งพระธรรมวินัยที่เวลาสี่สิบห้าปี ได้มาตอนท้ายมาเป็นอายุแปดสิบปีองค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เสด็จเข้าสู่ขันธปรินิพพาน ก่อนที่จะนิพพานนั้นองค์สมเด็จพระภควันบรมศาสดาตรัสว่าหลังจากเรานิพพานไปแล้วไม่นานนัก พระมหากัสสปจะเป็นผู้นำในการทำปฐมสังคายนาคือร้อยกรองพระธรรมวินัยไว้เป็นแบบฉบับ การเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงนิพพานไปแล้วนั้นไม่ช้านานเท่าใดนัก ปรากฏว่าหลังจากออกพรรษาแล้วสาวกผู้ใหญ่ขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วคือพระมหากัสสป ก็ทำปฐมสังคายนาในกรุงราชคฤห์มหานคร เวลานั้นปรากฏว่าพระมหากัสสปเป็นผู้มีหน้าที่ในการถามเป็นประธานพร้อมไปด้วยพระสงฆ์ห้าร้อยรูปอรหันต์ทั้งหมด และก็มีสาวกองค์สำคัญขององค์สมเด็จพระบรมสุคตคือพระอุบาลีเป็นผู้วิสัชนาในด้านพระวินัยปิฎก และก็พระอานนท์ได้อรหันต์แล้วในการนั้นเป็นผู้วิสัชนาในด้านพระสุตตันตปิฎกและพระธรรมปิฎก เมื่อจบลงแล้วก็ปรากฏว่ารวบรวมพระธรรมวินัยได้ทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เป็นพระอภิธรรมทั้ง สี่หมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์ เป็นพระสูตรสัก สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์เป็นพระวินัยได้ สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ ก็รวมความว่าในการสังคายนาคราวนั้นใช้เวลาเจ็ดปีเจ็ดเดือนและเจ็ดวัน ยังได้หมดปฐมสังคายนาเรื่องราวปฐมสังคายนาก็จบลงเท่านี้ ต่อจากนี้ไปอาตมาภาพกับท่านพระครูวิชาญชัยคุณ วัดปากคลองมะขามเฒ่าท่านมีตำแหน่งมากพระองค์นี้ เป็นเจ้าอาวาสด้วยเป็นเจ้าอารวาสด้วยเป็นเจ้าวัดด้วย เป็นสามตำแหน่ง และก็เป็นเจ้าคณะอำเภอด้วยไปกี่ตำแหน่งเนี่ย หลับไง
ห้า
ห้าตำแหน่งอะไรบ้างไงขาดตำแหน่งไง
อุปชา
อ๋อเป็นพระกัญชาอีกหนึ่งตำแหน่งอ๋อเป็นนักกัญชานะ หนึ่งเป็นเจ้าวาด ท่านดำรงตำแหน่งเจ้าวาดเพราะดูแลงานวัดทุกอย่าง เรียบร้อยรับผิดและไม่มีการรับชอบในเจ้าวาด แต่เป็นเจ้าวัดนี่ด่าด่าไม่ว่าหมูหมาด่าแต่พึ่ง นี่เรียกเจ้าวัด คนก็ด่าหมาก็ด่าดีไม่ดีตัวเองยังด่าเดินไปเอาเท้าเตะตะปูด่าตัวเองหาว่าเซ่อซ่าเห็นไหม อีตอนเป็นเจ้าวัดเนี่ยนอนหลับใครทำอะไรไม่รู้เรื่อง ตำแหน่งที่สาม แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งท่านก็เจ้าเป็นเจ้าหน้าอำเภอวัดสิงห์ และก็เป็นพระกัญชาเออขอโทษพระอุปชานะ ก็รวมความว่าวันนี้การเทศปุจฉาวิสัชนา คำว่าปุจฉานี่เขาแปลว่าถาม วิสัชนานี่เขาแปลว่าตอบ ก็เป็นหน้าที่ของอาตมากับท่านพระครูวิชาญชัยคุณ สำหรับเรื่องราวในปฐมสังคายนานี่ความจริงจะเทศกันตรงไหนก็ได้ เพราะมีเรื่องราวที่จะเทศกันทั้งหมดได้ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน เรื่อง แต่วันนี้ถ้าเทศกันทั้ง แปดหมื่นสี่พัน เรื่องก็คงจะไม่มีเฉพาะหยบศพคุณโยมห้อย คงจะมีศพพระเทศอีกสองศพ พระนั่งฟังอีกหลายสิบศพและคนนั่งฟังอีกหลายสิบศพ เพราะนั้นไม่มีใครเผาใครเห็นไหม ก็จึงจะขอนำเอาสูตรพิเศษมาเทศกันโดยเฉพาะ สำหรับพระสุตตันยปิฎกนี่พระพุทธเจ้าทรงเทศไว้ สองหมื่นหนึ่งพัน หัวข้อและ สองหมื่นหนึ่งพัน เรื่อง แต่ว่าวันนี้จะเทศเรื่องที่ สองหมื่นหนึ่งพันสิบเอ็ด มีไหมท่านครู เป็นสูตรพิเศษเรียกว่าสูตรโยมห้อย หรือว่าถ้าจะกล่าวกันในภาษาตลาดว่าสูตรห้อยหรือว่าห้อยสูตร สูตรนี่ก็แปลว่าเรื่อง เป็นเรื่องของคุณยอมห้อยเพราะว่าคุณยอมห้อยนี่มีปฏิปทาเป็นกรณีพิเศษมาก บรรดาท่านพุทธบริษัทที่อยู่ไกลอาจจะไม่ทราบเหตุ ปรากฏว่าตั้งแต่ต้นมาในสมัยอาตมาอยู่อยู่วัดปากคลองมะขามเฒ่าอยู่กับพระองค์นั้นน่ะ โยนั้นมาท่านก็ทำบุญทำกุศลจิตใจของท่านเป็นมหากุศลตลอดมา เป็นว่าคำวาจาใดที่ตรัสที่กล่าวไว้ว่าจะช่วยก็ไม่เคยขาด มาถึงวาระแห่งการบำเพ็ญกุศลตามกำหนดต้องทำครบถ้วนทุกอย่างถือเป็นผู้มีสัจธรรมเป็นพิเศษ การมาอยู่ที่วัดปากมาอยู่ที่วัดท่าซุงนี้ท่านก็ตามมาตลอดเวลา แต่เรื่องอย่างนั้นถือว่าเป็นเป็นนักบุญธรรมดาแต่ว่ามีความดีเป็นพิเศษเพราะมีสัจธรรม มีสัจจะตรงไปตรงมาตามกาลตามเวลาจริงๆอันนี้คนสรรเสริญพระพุทธเจ้าทรงทรงทรงสรรเสริญมาก และข้อสำคัญที่บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงบางท่านยังไม่ทราบ ก็คือเวลาป่วย ป่วยมากก็ดีป่วยน้อยก็ดีสติสัมปชัญญะของคุณโยมน้อยคุณโยมห้อยนี่ไม่เคยขาด ในบางครั้งหายใจลมหายใจเกือบจะขาดเกือบจะไม่รู้สึกตัวถ้าคนธรรมดา ถ้าไปถามเขาว่าเวลานี้จิตมีความต้องการอะไร ท่านจะตอบอยู่สมประการคือหนึ่งเห็นพระกำลังไหว้พระ แล้วประการที่สองจิตต้องการพระนิพพาน มีพระนิพพานเป็นอารมณ์เดียวคือเห็นพระเห็นพระพุทธเจ้าที่ก็หมายถึงนิพพาน และจิตใจเวลานั้นท่านลืมตามาท่านจะตอบได้ทันทีว่าเวลานี้ต้องการนิพพาน ถามว่าโยมมีความอะไรในขันธ์ห้าไหมท่านบอกไม่เคยมีความสนใจเลยขันธ์ห้านี้ไม่ดี ขันธ์ห้านี้เป็นภัยนี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย อารมณ์ใจแบบนี้องค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าเป็นผู้มีสติสมบูรณ์ ในเวลาที่กำลังป่วยไข้ไม่สบายนอนเงียบสงัดคล้ายๆการใกล้จะตาย แต่ปรากฏว่าเจ๊กิมกีก็ดีคนหลายคนก็ดีโห่หลายครั้ง วันนั้นเวลาที่ท่านทำท่ามันจะหมดลมลงไปทุกคนร้องไห้กัน อาตมามองเห็นที่ไรก็ดีใจทุกที คำว่าดีใจในที่นี้เพราะว่าทราบจริยาของจิตดีว่าจิตของโยมห้อยสว่างไสวมาก ในเมื่อจิตทรงธรรมอยู่อย่างนี้และตัวอย่างในสมัยพระองค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มีอยู่ คือว่าในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระบรมครูยังทรงมีชีวิต และก็ปรากฏว่ามีท่านธรรมิกะอุบาสกเป็นผู้มีสติสมบูรณ์แบบนี้ท่านหนึ่ง แล้วก็โดยนายสากีเทพดาเทพธิดาผู้มีจิตสัจจะในกุศลอย่างหนึ่งที่ท่านหนึ่ง และก็ท่านโคติกะผู้มีความเกลียดในร่างกายอีกท่านหนึ่ง ทั้งสามท่านนี้มีอานิสงส์โดยรวบก็เหมือนกันคือสุคติโลกสวรรค์สุคติ แต่ว่าการไปไม่เสมอกันท่านโคติกะไปนิพพาน และก็ท่าน ธรรมิกะอุบาสกไปสวรรค์ชั้นดุสิต สาธกีเทพธิดาไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แต่เรื่องนี้ข้อความละเอียดเป็นเป็นประการใดของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายฟังตอนปุจฉาวิสัชนา ต่อนนี้ไปกับผมก็ขออาราธนาพระคุณเจ้าท่านพระครูวิชาญชัยคุณ ได้โปรดดำเนินเรื่องสกวาทีต่อไปพระคุณเจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อัฏฐโค สรวาทายตริโย ฟันหังกินเตนโตตัสสะวจนังปุจฉติติ วาระนี้อาตมาภาพได้รับอาราธนา จากจากพระคุณเจ้าผู้เป็น พระสักวาทยาจารย์ มีพนักงานในการที่จะซักไซ้ไต่ถามข้อความ ในเรื่องธรรมิกะอุบาสกและหลายอุบาสกด้วยกัน ว่าจะมีเนื้อความเป็นประการใดเรื่องสั้นๆแต่ว่า เมื่ออธิบายเขาแล้วถ้าท่านทั้งหลายจับความให้ดีๆท่านจะได้กำไรไม่ใช่น้อย อันนี้อาตมาก็รับหน้าที่เป็นพระ ว่าประวาทยาจารย์มีพนักงานในการที่จะแจแจงแสดงไข ไปตามเนื้อความ ตามคัมภีร์ที่จำได้ และเข้าใจตามนั้นมา และสององค์จะช่วยกันประคับประคองสนองศรัทธาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตามสมควรแก่เวลา ฉะนั้นเมื่อพระประกประวาทยาจารย์รับหน้านี้เช่นนี้แล้วจึงได้เปิดโอกาส ให้พระสักวาทยาจารย์ผู้มีพนักงานในการที่จะซักไซ้ไต่ถาม ตามโอกาสและเวลาที่พระคุณเจ้าจะถามมา ด้วยนั้นเถิดพระคุณเจ้าข้า
อ่าอย่างนี้เขาเรียกเทศตีไม้สั้นนะ
อ้าว
วันนี้หากินกันในทางตีไม้สั้นเพราะตีไม้ยาวไม่ได้มันแก่เท่ากันสองตัวแล้วไอ้สององค์นะ
ไม่ได้แล้ว ถูกแล้วเจ้า
ความจริงถ้าเทศกันก็ต้องใช้อารัมภกถาเสียสามสิบนาที และอีกองค์ที่สองก็ดำเนินเรื่องอีกสักสามสิบนาที แล้วองค์ที่หนึ่งกลับมาว่าอีกสิบห้านาทีเสียเวลาเปล่า วันนี้ก็เทศกันตามใจพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเทศที่ไหนไม่ช้าเอาละพระคุณเจ้าข้า ที่มาพบกันวันนี้เพราะว่าเจ๊กิมกีกับโยมเต๋อ อาราธนามาเทศเรื่องโยมห้อยตาย ผมอยากจะทราบว่าไอ้คนที่จะตายจะตายมันตายเพราะเหตุอะไรครับ
ถามได้ถามได้ว่าคนที่จะตายจะตายมันมาจากเรื่องอะไร
เออนั่นสิ
ก็ไอ้เรื่องอะไรมันก็เรื่องของคนเลิกหายใจมันก็มีเรื่องเท่านั้น
อ๋อนั่นเลย
ไม่ให้มันมีเรื่องอะไร
เออนี่เทศหากินลอยเดียวกันนะ
อ้าว
ผมเคยไปเทศที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ใช่
แกบอกก็ถามว่าคนทำไมยิงตายแต่ธรรมะก็ไม่เหตุสี่ข้อใช่ไหม
ใช่
ผมก็ตอบอย่างท่านพระครูบอกมันไม่ให้ใจ
ไม่ใช่
เขาบอกว่าผิดถามว่าผิดแล้วก็แกว่ายังไงเขาว่ามาบอกแกนั้นไม่ถูก ถ้าอย่างอื่นมันหมดไปถ้าลมหายใจยังอยู่มันก็ตายมันไม่ตายใช่ไหมถ้าลมหายใจหมดไปมันก็ตายนี่ท่านพูดท่านตอบถูกนะโยมนะ
ใช่
เพราะนั้นว่าที่คุณโยมห้อยตายนี่ท่านพระครูท่านบอกว่าหมดลมหายใจตาย นี่ชอบกลเหมือนกันนะ ถ้าอยากจะทราบว่าไอ้กฎที่ทำให้คนตายคนที่เกิดมาเพื่อตายเพราะมาอาศัยอะไรเป็นเหตุจึงเกิดครับ
อ๋อ แหมอีข้อนี้เข้าใจถาม
จำได้ไหมก่อนจะเกิดนะ
อันนี้เขาเขาเขาเรียกว่า พระผู้ที่คิดนึกวิจารณญาณอยู่ในเรื่องนี้
อ่า
จึงได้ถามว่าคนที่จะตายจะตาย มันมีกฎอะไรที่ให้จะต้องตายอย่างนั้นเหรอ
ครับ
อ้าวก็มันกฎของมันก็พระคุณเจ้าก็เห็นเธอได้อัดเทปว่าไปทั่วไปหมดประเดี๋ยวประเทศไปอะไรก็อนิจจังคือไม่แน่คือไม่เที่ยง
อ๋อ
มันเป็นทุกข์มันเคลื่อนขึ้นไปมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปมันก็แก่มันก็แตกสลายไปเพราะว่าตัวนี้กฎอันนี้นะพระคุณเจ้า ไม่แต่พวกเราแล้วพวกสัตว์เดรัจฉานหรือว่าพวกวัตถุท่านี้หรอก ก็พวกพรหมพวกเทวดายังเสด็จเลยไปไม่รอดเราจะบอกซะก่อน
อ๋อตายเหมือนกัน
ตายเท่าเรานี่แหละ
หมายความตัวเกิดทำให้แก่
ใช่
ไอ้ตัวเกิดทำให้ป่วย
ใช่
ตัวเกิดทำให้ตาย
อย่างนั้น
ไอ้แล้วไอ้ตัวอะไรมันทำให้เกิดล่ะ
ไอ้ตัวกรรมมันที่พระคุณเจ้า ที่พระคุณเจ้าต้องการถามอะไรนะถามใหม่อีกที่ถามให้ชัด
ถามว่าไอ้ตัวที่ไปเกิดแก่เจ็บตายนะ ไอ้ตัวที่จะทำให้เกิดอะไรมันทำให้เกิด
โอ้ ไอ้
ตอบให้ดีนะ
ไอ้นี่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 มันมีไอ้ตัวที่เกิดนะ
เออ
ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขัง
ไอ้ที่ไม่เกิดมาแล้วแก่แล้วตายแล้ว
ไอ้นี่เกิดมาแล้วใช่ไหม
นะไอ้ก่อนที่จะเกิด
เออก็นี่ก่อนที่จะเกิดนะมันก็คือไอ้ตัวที่เราทำด้วยกายด้วยวาจาแล้วก็ด้วยใจ
ก็ทำยังไงทำ
ก็เรียกว่ากุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ้าว
เดี๋ยวอธิบายสามธรรมก่อน
ไอ้สามคำ
ทำด้วยกายทำด้วยวาจาทำด้วยไอ้ทำด้วยกายทำไง
อ๋อทำได้กายเหรอวันโทจะไม่ยากอะไรเราเมื่อกี้ก็บอก
พูดให้ดีนะ
เอออันนี้ดิได้พูดเนี่ย
อย่าให้หยาบนะพระนะ
พูดมาแล้วก็ทำได้กายมันก็เรียกว่าเราฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตัวเป็นให้จำตายแล้วยืนหยิบจับขยับยกของคนอื่นเคลื่อนที่มันเป็นของตัว
แหวนหลบ
อย่างนี้ถึงมาทำได้กายนะไอ้ทำได้จามจะไม่ยากอะไรแล้วก็ด่าโคตรพ่อโคตรแม่ไม่ให้พังก็แล้วกันมันจะไม่ยากอะไรก็ไปแล้ว
อ๋อ ยังยังเจ้าวาดวัดปกครองคำเท่าใช่ไหม
อ่ะถนัดนักไอ้นี่เรื่องถนัด เออใช่ไหม
เออ
แล้วเรื่องทำได้ใจเราก็คิดอาฆาตพยาบาทจองเวรจองกรรมในบุคคลอื่นและสัตว์อื่นเขา
หมาย
นี่ไง เอออะไรเราถามมาอีกที
อ่าเดี๋ยวนี่หมายความว่าการทำด้วยกายคือเป็นกายกายทุจริตนะ
ใช่ ใช่
การฆ่าสัตว์การลักทรัพย์ประพฤติผิดกาม
นี่แหละนี่แหละ
ทำในด้านของความไม่ดี อันนี้เป็นเหตุให้เกิดนะ
ใช่
แต่ทำด้วยวาจากับวาจาชั่วเป็นเหตุให้เกิดอีก
ใช่
ทำได้ใจคือนึกชั่วเป็นเหตุให้เกิด แต่รวมความแล้วถ้าว่านึกชั่วตัวเดียวกายก็ชั่ววาจาก็ชั่วใช่ไหม
ทั่วหมดเลยมันอยู่ที่ใจพระคุณเจ้า
นี่รวมความว่าคนที่จะต้องมาเกิดกันอยู่นี่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะก็เพราะอาศัยอกุศลกรรมเป็นเหตุนะ
นั่นนั่นนั่นนะพระคุณเจ้า
เอออกุศลกรรมกรรมชั่วเป็นเหตุให้ดึงตัวเรามาเกิดนะ
นี่แหละที่ผมเพลิดไปเมื่อตะกี้ที่พระคุณเจ้าทักกันแล้ว
เออ
เขาว่าพวกไอ้สองกรัมกรัมครึ่งไอ้พวกนี้ถ้าเกิดทุกคนแหละ
อันนั้น เป็นว่ากิเลสตัณหาอุปาทานอกุศลกรรมทำให้เกิด
นั่น
เพราะจิต
อันนี้มันเป็นอย่างนี้อีกอันนะครับผม
เออเป็นไงครับ
ผมขอเติมอีกตัวนึงนะครับ อวิชชามันทำให้เราไม่รู้จักของจริง แล้วก็กิเลสจิตเป็นขุ่นซะเมื่อย
ครับ ครับ
และตัณหามันทยานอยากไม่รู้จักพอมันจะเต็มไม่รู้จักอิ่ม
ครับ
และอุปาทานเธอจะได้หลงงมหลงงายที่ได้ประยุทธ์ว่าไอ้โนนก็กูก็จะเอาไอ้นี่ก็กูก็จะเอาเลยไม่ปล่อยไม่ละไม่หวานสักทีไอ้สี่ตัวสี่ตระกูลนี่เนี่ยพระคุณเจ้าเฮ้ย
ครับ
มันทำหมู่สัตว์ให้ต้องระหกระเหินเดินมันเร็วเรียกว่าตะละ
ก็ ครับก็รวมความว่าสี่ตัวนี้สรุปแล้วทำให้ใจชั่ว
ใช่
วาจาชั่ว
นั่นแหละ
ทำให้กายชั่ว
นั่นแหละพระคุณเจ้า
อย่างที่ท่านพระครูบอกว่าเขาก่อนเข้าใจชัดง่ายกว่านะ
ใช่
แต่ว่าถ้าเราจะไม่พูดกันทั้งเหตุบางทีคนที่ฟังนี่เป็นนักปราชญ์ก็มีอยู่ อาจจะหาว่าไม่เอาธรรมะขององค์สมเด็จพระบรมครูมาเทศกัน
ใช่ ใช่
อันนี้ในเมื่อคนเราจะต้องอาศัยตัณกิเลสตัณหาอุปาทานอกุศลกรรมเพื่อวิชาเข้าครอบงำจิต ยิ่งไม่เหตุให้ทำชั่วพูดชั่วและคิดชั่วนะ เนื้อแต่อยากจะดูยกตัวอย่างอย่างคุณโยมห้อยเนี่ยเป็นคนมีสัจธรรม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ท่านพระครูก็รู้ในสมัยที่อยู่ว่าผมอยู่วัดประกอบคำเท่าด้วยทั้งที่พระครูและที่ผม ถ้าวาระใดที่คุณโยมห้อยบอกว่าจะต้องไปหาต้องไปทำบุญถวายเวลานั้นต้องตรงเวลาเป่งใช่ไหม
ใช่
นี่นี่เป็นสัจธรรมนะ แล้วก็มาตอนหลังนี่มันคุณโยมห้อยแก่แต่จะใกล้จะตาย จิตใจสนในธรรมมากเงินเดือนได้จากลูกที่มรณภาพไปเท่าไรทำบุญหมดไม่เหลือ หรือว่าได้เป็นเงินเดือนมาเท่าไรทำหมดไม่เหลือแม้แต่หนึ่งสตางค์ นอกจากนั้นถ้าลูกหญิงลูกชายลูกสะใภ้ลูกเขยให้มาเท่าไรไม่เคยปรารภถึงเรื่องตัวเลย ตั้งใจทำบุญอย่างเดียว ไอ้เจตนาของท่านที่ทำบุญนั้นมีจติยาคล้ายๆสาธกีที่ปิยาอยากจะทราบว่าไอ้เจตนาทำบุญตัวนี้เป็นปัจจัยเกิดสวรรค์หรือเกิดนรกครับ
อันนี้เหรอ
ครับ
อันนี้มันเป็นเจตนาทำบุญนะพระคุณเจ้า
ทำบุญนติครับ
แล้วมันมีดีกับชั่วใช่ไหมใช่ไหมล่ะ
บุญเดี๋ยว
ไม่ใช่
บุญบุญมีทั้งดีทั้งชั่วเหรอ
อ่ะมีเจ้
เอ๊ะนี่บุญชั่วเป็นไงบุญดีเป็นไง
บุญชั่วเหรอ
ครับ
หมดพอพระคุณเจ้ารู้จักน้อยไปท่าที่
แต่ยังไม่รู้จักเลยไม่ใช่น้อย
ยังไม่รู้จักเลย
ใช่
นี่จะบอกให้
เออเออมีบุญชั่วดิฮะวัดนี้
อะไรก็บอกว่า ข้าพเจ้าจะไปสร้างโบสถ์ข้าพเจ้าจะไปสร้างศาลา
ครับครับ
ข้าพเจ้าจะไปสร้างเจดีย์ใช่ไหม
ครับครับ
แต่เปล่า แต่เรียอะไรมาค่ารถมั่ง แล้วก็ค่าเหล้าที่กินมั่งค่าอาหารในระหว่างทางมั่งเอาบุญบังหน้าเขาไว้
อ๋อ อ๋อ
เข้าใจไหมล่ะ
ฮะ
อ่าอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าเรียกว่าบุญชั่ว
อันนี้เรียกบุญชั่ว
ก็ได้อย่างยมห้อยนี่ไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
แค่มีตัวจาคะคือเป็นนักเสียสละ ในทางด้านกายแล้วก็ทางด้านวัตถุของแก นะด้านกายจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน แกไปนิมนต์ผมเลยก็ท่านมหาเนี่ยประจำทุกปีเลยเห็นไหมล่ะ
ครับครับครับ
ถึงปีก็ต้องมาให้แกอีปีไหนก็ไม่รู้ ผมก็ดันลืมซะ แล้วก็ดันไปเทศที่ไหนก็ไม่รู้
<laughs>
อีปีนั้นแหมอุตส่าห์ถอกายไปต่อว่าถึงวัด
ก็จริงน่าจะดีใจนะ
ทำไมไม่ไปให้ฉันแล้วมานั่งให้พระไปแทนจะได้เนี่ยเอาเงี้ยนี่ บอกว่าโยมท่านเองก็ไม่ได้ได้ไม่ได้ดูบัญชีซะแล้วก็ลืมซะด้วย ไอ้ตัวลืมนี่โยมก็ต้องให้อภัยชนะไม่ให้อภัยไม่ได้หรอกแกบอกแกจะไม่ให้ จะไม่ให้อภัยอันนี้ก็เลยพูดไปพูดมาว่าโยมไม่ใช่ว่าฉันจะลืมคนเดียวนะโยมก็ลืมนะ
<laughs>
อ่าใช่ไหมโยมจะมาผูกมัดฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันเกิดมาฉันไอ้ที่ฉันเสียทุกวันเนี่ยก็เพราะตัวลืมนี่แหละฉันไม่ลืมสติฉันพร่องสติฉันไม่พร่องแล้วฉันก็เป็นพระอรหันต์นะที่โยม ก็นี่ฉันมันยังเป็นพระปุถุชนอยู่มันก็ต้องลืมมั่งอะที่ว่างั้นก็โยมเป็นพระอรหันต์นึงไงเราถึงจะจะได้ไม่ลืมเท่านี้แหละแกก็ยอม
อ๋อ
แกยอมอันนี้นะ ท่านมหาถามอย่างนี้รู้สึกว่า ประชาชนทุกคนขอให้เข้าใจในที่นี้นะอ่าเรื่องใจจิตใจจ่อเรียกว่าจิตไปผูกมัดอยู่ในสิ่งที่เป็นกุศล กุศลตัวนี้ที่เรียกว่ากุศลธรรมา ธรรมที่เป็นกุศล กุศลตัวนี้นี่ก็แปลว่าคนผู้ฉลาด คนผู้ไม่หลงโลกตาย ไม่หลงกอดวัตถุตาย คนที่หลงกอดวัตถุถึงจะมีเงินสักร้อยล้านหรือพันล้าน ก็ไม่มีประโยชน์สำหรับเขา เพราะเขาเข้าใจเพียงว่าเป็นของเขา แต่ความจริงมันไม่ใช่ของเขา มันเป็นของกลางๆแม้แต่ตัวเราเองนี่ท่านมหา เราอาศัยเนี่ยปู่ย่าตายายเลยโยมเราถ่ายทอดมาให้อันนี้เราก็มันไม่มันก็ไม่ตกอยู่ใต้บังคับของเราเราก็บังคับมันไม่ได้มันก็ต้องแก่มันไปเป็นธรรมดาธรรมดาผมไม่เท่าไรแล้วท่านมหาเจ็ดสิบแล้วจะไปแล้วเตรียมแล้ว
นี่ นี่ นี่รำด้วยเนี่ยก็ถ่ายภาพยนตร์ไว้นะ
ใช่ นี่ให้ดูให้ดูให้ดูพูดพูดให้ดู นี่เรื่องมันเป็นอย่างนี้คราวนี้ถ้าหากว่าจิตของคนเรารู้จักอย่างโยมห้อยเคยถามผมเรื่อยเลย
<laughs> ครับ
คุณ ไอ้ทรัพย์สมบัติเนี่ยของฉันที่มีเนี่ยฉันจะขายมันได้หมดไม่ให้ลูกให้เต้าละจะจะไปทำบุญบอกเราทำได้โยม เราขายได้ แต่ลูกเขาจะติเอานะ ในฐานะเราเป็นพ่อเป็นแม่เราเราให้เลือดให้เนื้อเขาแล้วให้กำเนิดเขาแล้วให้การเลี้ยงดูเขาแล้ว ให้การศึกษาเราเรียนเขาแล้วแต่เรามีอะไรบ้างเงินทองควรจะให้เขาบ้างหรือบ้านเรือนอะไรควรจะให้สิ่งที่เราเอาไปไม่ได้เราให้เขาที่ไอ้สิ่งที่เราเอาไปได้เราเอาไป นี่แกก็เชื่อ อ่าเชื่อผมท่านมหาแกก็เดินเดินของแกเรื่อยมานี่แกมีอารมณ์คือแกยุดแต่ว่าท่านมหาตรงนี้นะ ถ้ายุดบุญบุญก็แต่งให้โยมห้อยไปเกิด ทำไมเป็นเทพบุตรก็เป็นเทพธิดา